เจ๊กูเด็กช่างสัตว์
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อ้ำและอีกเราจะมาบุกมอกรุงเทพนะจำให้ดีนะว่าเราเรียนจบไปแล้ววันนี้มันมีงานรับน้องของ
เฮียน้องมองเต็มเลยข้างล่าง
ไม่มีนะก็คือวันนี้มันมีงานรับน้องของ broadcasting นะครับคือไม่เกี่ยวกับฟิล์มหรอกฟิล์มคือที่เราเรียนใช่ไหม broadcasting นี่คือนิเทศมันไม่เกี่ยวกับเราแต่ว่ามันมีรุ่นน้องในนั้นน่ะพี่ๆสนใจมางานรับน้อง
ใช่
broadcasting เปล่าน้องเขาเสนอมา
เราก็เลยสนองซะ
หนึ่งในสมาชิกของวงอ่ะเขาเป็น staff ด้วยเขามาเชิญเราก็อ่ะงั้นก็กูก็ไปได้ดิก็มาแล้วทีเนี้ยเล่าให้ฟังซิตอนแรกกูก็ไอ้เหี้ยนึกว่างานประถมนิเทศแบบว่าใส่ชุดนักศึกษามางาน
อ่า อ่า อืม
กูก็เลยบอกอีกว่าไอ้อีกใส่ชุดนักศึกษา
กูกูซื้อเลยนะกูคือซื้อใหม่เลยเสื้อตัวนั้น
กูก็เตรียมมาเหมือนกัน
แล้วกูกำลังง้างเสื้อคล้องเลยเมื่อเช้านี้กำลังง้างแบบแขนใส่เข้าไปเสื้อไอ้อ้ำโทรมาเฮ้ยเฮียเขาไม่ใช่ว่ะงานวัดว่ะมึงรู้ไหมกูแบบ
ไม่ ธีมเนี่ยวันนี้คือเหมือนเขาก็จัดงานวัดกันเว้ยแล้วผมมาเพิ่งมารู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูเดินเซเว่นวันนี้กูมาเรียนไงเรียนโทอ่ะแล้วมันจะมีช่วงพักกูก็มาเซเว่นไอ้ที่มาเซเว่นแล้วทำไมกูเห็นป้ายชื่อน้องนั่นน้องนี่แม่งใส่ชุดอย่างอื่นกันแบบแป้นแหลนมาเลยไอ้เหี้ยคือมันบอกกูมาแล้วเว้ยว่ามันเป็นซุ้มงานวัดแต่กูนึกว่ามันล้อเล่นเพราะมันเป็นคนติดตลก
อ่าไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย
นี่คือปัญหาของคนที่ติดตลกนะครับ
ส่งพี่เนียนเลยนะ
น้องอีกกับน้องอ้ำ
น้องอีกับน้องอ้ำเราจะเรียก staff ทุกคนว่าพี่
เออ
เรียกน้องๆทุกคนว่านายกับเธอ
เพื่อน เอ้ยนาย
เอ้ยเอาว่า น้องอ้ำน้องอีกลงทะเบียนพี่ขอไทม์ไลน์หน่อยว่ามันมาเนี่ยมันจะมียังไงบ้างหลังจากลงทะเบียนแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อ
ลงทะเบียนแล้วคือตอนแรกเข้าไปมันจะมีซุ้มเกมเยอะมากปลาโป่งปลากระป๋อง feel แบบงานวัดเลย
เราเล่นได้เลยเหรอ
ใช่แต่ตอนเนี้ยมันเวลามันนั่นแล้ว ตอนนี้จะเริ่มเป็นใกล้เริ่มงานแล้วตอนนี้เริ่มสันทนาการ
พี่ไปมั่วสันทนาการได้ไหม
ได้พี่
นั่นแหละที่กูจะมาวันนี้คือพี่จะมั่วอยู่แล้ว
ใช่ ได้เลยพี่
ไหนไหนซ้อมยังเธอเธอ
สวัสดีครับเธอ
แล้วทำไมเสียงหื่นจังอะ
เสียงฮืออะไรบอกไปไปรถไฟเอ็มไง บอก
อันนี้น้องอ้ำนะ
โอเคค่ะน้องอ้ามขอให้สนุกนะคะ
เสียเงินครับเราอยู่แถวเสียเงินอันนี้คือน้องๆนายนายนายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออิดครับ
ชื่ออะไรนะ
อิดครับ
อิด ยินดีได้รู้จักเราอ้ำนะ
ครับครับ
เราเรารุ่นเดียวกันปีหนึ่งปีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ปีหนึ่งปีหนึ่งเหมือนกันเลยเรามารุ่นเดียวกันเลยไม่ไม่ไม่ลกใช่ปะ
ไม่ยืนเต็มติ่มไว้ไอ้เหี้ย
ติ่มติ่มอย่าทิมพี่นะน้องเฮ้ยอย่าทิมอย่าทิมผมนะครับ
ไอ้เหี้ยคือคนเขามองเราแปลกๆว่ะ
น่าน่ารัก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 
คือดำคือดำหมอคือเราหมอ
ไม่ พี่ครับ เมื่อเมื่อยไหมครับพี่ เมื่อยใช่ไหมครับนั่งนั่งนี่ไหม อ๋อโอเคโอเค อย่าลืมนะสตาฟคือพี่
ใช่ใช่นาย
นี่ไง
นี่ไงงานวัดเมื่อเช้าเลย
ตรงฝ่ายลงทะเบียนจะเข้าข้างในข้างในหมดเลยไหมครับช่วงบ่าย ผมฝากเพื่อนผมด้วยนะเดี๋ยวมันจะมีแรนดอมอะไรสักอย่างใช่ไหมดึงเพื่อนผมขึ้นไปเลยนะเสื้อสีเขียวชื่ออาร์ต
ไอ้สัตว์กูว่าเขียวคนเดียว
<laughs> แล้วอยู่ปีไหนกันล่ะครับ
สตอรี่
ปีสองค่ะ
น้องอยู่ปีสองมึงอยู่ปีอะไร
หนึ่ง สวัสดีครับพี่
เขาจะคอยจี เขียนจีไว้ข้างหลัง
มึงจริงจังเหรอเนี่ย
ไม่บอกใครอันนี้อิฟอิฟ บังไว้บังไว้
ปกติรู้จักเพื่อนใหม่ทำยังไง
ขอไอจีเหรอ อ่าใช่ ลอง
ไม่
เพื่อนเราเล่น
มึงคนหา ใช่เหรอเป็นฝรั่งเหรอ
เออว่ามาทางนี้เหรอวะเนี่ย
เป็นลูกครึ่ง
ไปเต้นไปเต้นไปเต้นไป ไปเต้นไปเต้น มีมีคนน่ารักน่ารักเดินมาดึงเพื่อนเพื่อนพี่มาเต้นเลยได้ไหมเพราะว่ามันไม่กล้าเต้นมันบอกว่าเอาคนน่ารักมาดึงหน่อย
คนไหนชี้เป้าเลย
ไอเนี่ยสองคนเอาใครก็ได้ที่น่ารักมาดึงหน่อย
ไปไปไปดึงอ่ะพี่สองคนนั้นอ่ะ
มาเต้น
มาเต้น
บิวบิวให้หน่อยบิวให้หน่อย
เดี๋ยวพี่เต้นเป็นเพื่อน สองคนนี้เลย
กูไปแล้วกูจะกูไปเรียนแต่กูมาอีกทีตอนคอนเสิร์ตกูฝากก่อนได้ไหมหาเพื่อนใหม่แล้วก็ถ่ายคอนเสิร์ตเดี๋ยวกูไปเรียนก่อนด้วยเจอกัน
หน้ากูเหมือนพ่อกูเลยวะเพื่อนเพื่อนนั่งนี่เพื่อน เรียกเพื่อนดินั่งด้วยกันเปล่า
นั่งด้วยกันได้นะครับ
เออโอ้ไม่สนใจเลย
สวัสดีครับเธอ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เราเป็นเพื่อนกันนะ เราเธอรับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่า
เดี๋ยว
เธอเธอ
ส
เธอ เธอเพื่อน
ใช่แล้วแต่พี่มาค่ะน้องอาจจะงงอาจจะยังไม่ มีใครยังงงอยู่ไหม
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
มี ไม่เป็นไรนะคะ
ชื่อมุก
ยังงงอยู่เนี่ย
เราสองคนเป็นเพื่อนด้วยอีกได้ไหม
พี่สาธิตของทุกสีเลยนะคะอยู่สีไหนก็ดูพี่สาธิตของตัวเองได้แล้วนะคะ
ขอไอจีได้ไหมขอไอจีเราแบบ
เกิดอะไรขึ้น
เราเป็นเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะเราก็ต้องแบบทำความรู้จักกันพูดพูดไอจีตัวเองใส่กล้องหน่อย
เค ไอ อาร์ เอ ที ไอ เค underscore ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ
ไอ้อ้ำไปตัดแล้วนะเฮีย
เพื่อนเพื่อนเขามีเพื่อนแล้วชื่ออะไรครับ
ชื่อออยค่ะ
ไอจีด้วยเอาไอจีด้วย ไม่เห็นพอ
A A O I I Y O A underscore
ไหนชื่ออะไรนะ
ชื่อออย
เพื่อนบอกว่าเสื้อคู่ไอ้เชี่ย
มาด้วยกัน
นัดกันมา
ใช่ใช่
ใช่
คุยในไลน์กลุ่มไหม
เออสนุกไหมครับงานนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
เพิ่งเริ่มเองนะสนุกแล้ว
สนุกแล้วได้แจวแล้วก็สนุกแล้ว
อ๋อแค่ได้เต้นก็สนุกแล้ว
อะไร ไอจีเหรอคะ N หนึ่งเอ้ย N I C O L E N A L I N seven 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะ T U N G underscore P G E V O L underscore J จุด underscore จุด N
ขอโทษครับเพื่อนขอโทษครับเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ไอสึ
ขอขอไอจีหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ อ๋อ I C E S U X underscore ค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับชื่อกัน
ขอไอจีได้ไหมครับ
ไอจีเหรอ
ใช่ใช่
สองศูนย์ศูนย์สามจุดสามศูนย์จุดศูนย์เก้า
ไม่ชัดเลย
ไม่ชัดหรออ๋อไม่ชัดไม่ชัด
ใช่
อ่า
แล้วพี่กันโสดไหมครับพี่กัน
โสดค่ะ
เฮ้ยพี่กันโสดด้วยนี่ครับ ตอนนี้เราเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่เรารู้จักเป็นรุ่นน้องที่ดีเลยเข้าไปทักทายรุ่นพี่ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เวลาของเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยมาทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้เป็นมาเป็นเด็กปีหนึ่งครับ
โอ้ยตายแล้วเป็นไงบ้างคะ
งานสนุกมากเลยครับแบบน่ารักเลย
ชอบไหมคะ
ชอบครับ
หมายถึงชอบงาน
ชอบหนูอะ น่ารักเลย เราไปคุยข้างนอกไหมได้ได้เบาๆหน่อยงานนี้งานนี้แบบเกี่ยวกับอะไรครับพี่
ค่ะงานนี้นะคะก็จะเป็นงาน First Meet สำหรับต้อนรับน้องเฟรชชี่ปีหนึ่งค่ะ อย่างก็น้องอีกอะไรอย่าง
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ชอบไหมคะชอบงานไหม
ชอบครับ
ชอบงานเหรอคะ
ชอบพี่ครับ
เพราะฉันไม่เคยต้องการ
น่ารักเลย
ไอ้เหี้ยเหมือนกูฟังแล้วอันเนี้ย เหมือนกูฟังสองรอบอ่ะ
แล้วทำไมทำไมถึงได้เป็นทีมงานวัดอะ
เหมือนเขาบอกว่าแบบอยากเลือกอะไรที่มันเป็นแบบใหม่ๆบ้าง เพราะว่าเซเลบริตี้ก็มีแล้ว คือมันธรรมดาไปอ่ะ เราแบบมันมันเด็ก broadcast ไงมันก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เอ่ออันนี้อันนี้ขอขอแบบใกล้ๆนะครับกล้องมันเก็บไม่ค่อยพอ
งั้นเอางี้มันบ่อยแล้วที่แบบคนเห็นน้องจูน อีกสักครั้งหนึ่งขอ ไอ จี
ค่ะ ไอ จี นะคะจูน underscore สุภนิดาพันภูค่ะ
โยแก้ว
ดูเพื่อนผมยิ้มแบบเอ้ยยังไม่หุบเลยนะตั้งแต่ออก
สาดมันลงคอ
ชอบบรรยากาศข้างนอก
อันนี้เข้าได้นะ
น่ารักน่ารัก
กูควรเข้าไหมเนี่ย อันนี้คือศิลปินคนไหนบ้างครับเนี่ย
วินครับแล้วก็มีซิส
อันนี้คือเป็นเป็นเพื่อนกันแก๊งเดียวกันมาทำวง เป็นของมอ
แล้วนอกจาก
โดนหลอก
ที่เป็นฝาแฝดกันอ่ะมีใครฝาแฝดอีกป่ะ
ไม่มีแล้ว
แล้วพวกเรายอมได้ไงให้เขาใช้ twin band
เออ
เราเราก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมแล้วแบบเราเดินด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็ชอบทักว่าแบบเหมือนกันทั้งวงเลย
เหมือนทั้งวง
เออ
หมายถึงหน้าเหมือนตั้งแบบห้าคนตั้ง twin ตั้งสอง
เอาแล้วเรามีห้า
มีหกคนพี่แต่แต่คนนี้ไม่ใช่หนึ่งครับมีคนนี้โคสเต็ป
นี่จีนี่เรคคอร์ดไปดูได้นะ
กูว่ากูคุ้นหน้ามันกูเหมือนกูเคยไปนั่งเล่นบอร์ดเกมกับมัน
มึงไปห้องเขามาแล้ว
เคยออกแล้วมอด้วย
ไปห้องเขามาแล้ว
เก้าอี้เขาก็ให้ มันก็ให้ทุกห้องด้วย
เมื่อกี้เพิ่งขึ้นมาครับ ตรงนี้นี่กี่วง อ๋อ นี่คือวงวงเดียว วงแรก วงแรกที่ดูไปที่นั่งดูอยู่
ร้องเพลงเพราะเขาร้องเพลงอะไรนะ
ซี
ยืนฟังอ่ะ
ได้ยิน
แบบมีตำแหน่งกลองมีเบสกีตาร์อะไรไหมเราทำเสียงกันนะ
เออทำเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค
มีกระทืบเท้าด้วย กระทืบเท้าด้วย
เนี่ยสนุกสัตว์อ่ะ
ไอ้เชี่ย มือกอง มือกองเอ็นขึ้นเลยเฮีย
สนุกนะวันนี้ แต่ว่าขอเลย ไม่ต้องทำอีกแล้ว
ทำไมถึงชื่ออะไร
เรื่องมันมีอยู่ว่า
อันนี้ยาวไหมถามก่อน
แล้วงานแรกแล้วแบบวงหนูไม่มีชื่อวงใช่ปะหนูก็เลยแบบ ชื่อวงอะไรดี ตอบหนูไงหนูก็เลยแบบเออถ้างั้นก็ชื่อวงไปเลยซิกอะไรของจอง scream เพราะว่าหนูอะจะ scream จริงตอนนั้นหนูโมโหมากหนูเป็นศูนย์ศูนย์ให้เพื่อนหลาย ๆ คนที่เขาไม่ยอมตอบหนูสักคน
อ๋อมันเกิดจากอารมณ์เหรอเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ถ้าว่าตอนหลับใครจะตอบมึง
อ๋อ ไม่ได้เจอหน้ากัน
เออถ้าพักตอนหลับนั่นเป็น six sleep หรือเปล่า
นี่คือแบบคุยกับกูแป๊บเดียวนี่คุยนานเลย
เอ้าว่ามึงมีผู้หญิงไหมล่ะ
อ้าววงมีผู้หญิงไหม
อินสตาแกรม
ไอจีใช่ปะ K E E N A R R underscore ค่ะ
T R W E C H A I C E ยี่สิบเจ็ดตัวครับ
A N N slash N P I ครับผม
ชื่อ ไอ จี ครับ P จุด C O H O L I K ครับ P โคโฮลิครับ
underscore P P R J R ครับ
ครับผม
มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วครับ
คนไหน
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
ผมไอเอไอ
ไม่ไม่
ไอ จี วงค่ะ หกแล้วก็ ไอ เอ็กซ์ แล้วก็ Scream ปกติเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
มึงไม่ให้ติดติดตามวงเขาหน่อยเหรอ
อ๋อติดตามใช่เออเปิดเปิดรับจริงๆไม่จำเป็นนะ
น้องน้องพี่เองน้องพี่เองอ่าวง Twin Push อ่า underscore band ครับผมดูในผู้ติดตามวง
คือให้ search กันเอง
อ๋อไป warp ไป warp ในนั้น
แล้วก็ไปติดตามกันเอง
ว่าในผู้ติดตามอ่ะจะมีศิลปินอยู่
ไม่ก็คือในศิลปินมีวงอยู่
แล้วก็ในหนึ่งสู่
คือในวงอ่ะมันก็จะมีวงอยู่
เอออ้าว
อ่า
กูอ่ะเพิ่งนึกได้เมื่อกี้เลยว่าเมื่อเช้าอ่ะกูอ่ะไถ TikTok กูเจอคลิปหนึ่งเป็นไอ้เนี่ย ร้องเพลง test ให้นนทนนท์
สบายดีไหม
ไหม
ไหม
สามสองหนึ่งไป
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น เธอใจของฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
แล้วแล้วน้องเราแบบร้องร้องเพลงได้ไหม
ร้องเพลงได้ครับแต่เล่นกีตาร์ดีกว่า
ไป
เธอสบายดีไหม
ร้องเพลงจนปากดำ
เป็น
เสีย
สามสี่
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉันชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหมหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นสุดใจว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
นี่ เราก่อนปิดหน่อยกูยื่นกล้องให้ไอ้ใหญ่ กูกะว่าเออให้มันมันภาพเนี้ยที่กูอยากได้คือไอ้ใหญ่อย่างเงี้ยร้องเพลงนี้แล้วก็มีแฟนคลับภาพที่กูอยากได้ไอ้สัตว์กูเปิดกล้องหน้าให้แล้วนะมันหันกล้องหน้ากูออกไปนี่
จังหวะแบบหันมากับเราด้วยนะ
หันมาให้กล้องออกหลังหมดเลย
แล้วเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูว่าที่ที่มันถ่ายเป็นยังไง
ไอ้ใหญ่มึงเห็นละคลิปเนี้ยกูรู้มึงเห็นกูฝากปรับปรุงเรื่องนี้แล้วกันรอบหน้า
ทุกอย่างทุกอย่างดีหมดแล้วนะ
ดีหมดแล้วมึงร้องดีแล้ว
เท่แบบเท่จัด
เดี๋ยวปิดคลิปแล้วทุกคนนะวันนี้ก็สนุกสนานกันไปให้คิดถึงในสมัยกันที่เราเรียนที่นี่เนาะอนาคตก็มาบ่อยคุณทรงแล้วเดี๋ยวก็มีเรื่องให้มาและอนาคตอ่ะกูมีแผนว่าจะทำแบบเป็นคอนเทนต์ที่แบบมันได้สัมภาษณ์สาวๆอ่ะเป็นคอนเทนต์อ่ะอ่ะกูก็เลย
ใครจะไปทำเรื่องแบบนี้
ใครจะว่างไปวะ
นี่ภาพที่คนดูเห็นเมื่อกี้นี่ไม่ใช่เลยนะ
ถ้าเกิดสมมติว่าคลิปนี้เพื่อนๆใครที่อยู่ในนี้แชร์กันนะชุดนักเรียนน่ารักแต่ว่าชุดนักเรียนน่าจะมีไม่กี่คน ที่กระเป๋าสีดำ
โอเคโอเคเจอกันครับบ๊ายบายครับ